อืม
ถ้าส่วนตัวผมเนี่ย
อ่า
ถ้าเล่นเองเนี่ยผมเล่นทุกระดับตั้งแต่แอมหลักพันแอม PA ผมก็มีครับอาจารย์ก็ซื้อมาเล่นชุด
ฮะ ครับ อืม ครับ
PA อยู่ในอีกห้องเก็บของก็มีนะครับผมเล่นทุกอย่างเพื่อศึกษาเพื่อเรียนรู้
อืมฮะ ครับ
เพื่อให้เข้าใจว่าแต่ละอย่างมันเป็นยังไงนะครับเพื่อจะตอบโจทย์ลูกค้าได้
อืม ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับทางคุณหน่อย Life Audio นะฮะ ในห้องฟังของ Life Audio Showroom ที่ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะ หลังจากที่เมื่อกี้เราเดินมาข้างล่างเราก็จะเห็นว่าเราก็จะมี เป็นมุม
ใช่ครับ
หนึ่งมุมนะฮะ
ครับ
ก็มีแบรนด์แบบ high-end ทั้งนั้น แล้วก็ชั้นลอยก็จะมีแบรนด์
ครับ
high-end แล้วก็ขึ้นมาถึงห้องฟังนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมโชว์รูมของ
ครับ
Life Audio ปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็นโชว์รูมของ
ครับ
Life Audio เท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
เราก็จะเจอคุณหน่อยในงานมั่งใช่ไหมแล้วก็
ใช่งานโชว์ที่กรุงเทพครับ
คุณหน่อยก็จะทัวร์
ครับ
ไป
ตามบ้านลูกค้า
service ลูกค้าตามบ้านลูกค้าต่างๆอันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับแต่จะมาพูดคุยกับคุณหน่อยนี้ครับ
ใช่ครับ ครับ
คุณหน่อยครับโชว์รูมนี้เปิดมา กี่ปีแล้วครับ
4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้วอ๋อ 4 ปีแล้วใช่ไหมฮะ
ปีนี้ 4 ปีแล้วครับผม ปีที่5ปีนี้ครับ
ทั้งหมดก็จะมี3คูหา
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะก็ที่เราอยู่ที่จะเป็นคูหาหลักนะ
ครับว่าแล้ว
ก็จะมีเป็นออฟฟิศมี
ครับ
ห้องโชว์ต่างๆ แล้วก็อีก2คูหาก็จะเป็นสต็อกเป็น warehouse เก็บของต่างๆ
ครับ ใช่ครับห้องเก็บของใช่ครับ
ก็มีมากมาย เดี๋ยวเราจะลงในรายละเอียดกัน
ครับผม
แนวคิดของโชว์รูมที่
ครับ
ของ Life Audio ที่เนี่ยครับ
ครับ
มีอะไรยังไงบ้างครับ
แนวคิดของเราคือการนำเสนอสินค้าที่หลากหลาย
ครับ
ที่ ไม่ได้เลือกฝั่งไม่ได้เลือกฝ่าย
อืม
คือ ทุกแบรนด์ที่ถูกนำเข้ามาจากผู้นำเข้าที่ต่างกันเนี่ย
ครับ ครับ
มาอยู่ที่นี่ได้
อืม
นะครับสามารถใช้งานร่วมกันได้เราไม่จำเป็นต้องว่าต้อง
ครับผม
A อยู่กับ B ต้อง B กับ C
อืม
คือทุกอย่างมันสามารถ เกิดขึ้นได้ตามความพอใจของลูกค้าที่อยากจะจับร่วมกันชอบแอมยี่ห้อนี้ลำโพงยี่ห้อนี้เครื่องเล่นยี่ห้อนี้
ครับ อืม
เอามาจับใส่กันว่าจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยผมก็จะจัดการทำให้ออกมาให้มันออกมาแล้วก็
ครับ
perfect ที่สุดให้ลูกค้าประทับใจที่สุดอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วมีแต่ของ high-end ไหมฮะ หรือว่าตั้งแต่ ระดับไหนนะครับ
จริงๆแต่เริ่มต้นเลยถ้าส่วนตัวผมเนี่ย
อ๋อเหรอครับอืม อ่า
ถ้าเล่นเองเนี่ยผมเล่นทุกระดับตั้งแต่แอมหลักพันแอม PA ผมก็มีครับอาจารย์ก็ซื้อมาเล่นชุด
ฮะ ครับ อืม ครับ
PA อยู่ในอีกห้องเก็บของก็มีนะครับผมเล่นทุกอย่างเพื่อศึกษาเพื่อเรียนรู้เพื่อให้เข้าใจว่าแต่ละอย่างมันเป็นยังไงนะครับเพื่อจะตอบโจทย์ลูกค้าได้
อืมฮะ ครับ อืม ครับ
แต่ในภาพลักษณ์ที่คนเห็นผมส่วนใหญ่จะบอกว่าเฮ้ยคุณขายแต่ high-end ขายแต่แพงๆแต่ความเป็นจริงคือที่ผมออกไปบ้านลูกค้าชุดใหญ่ๆก็เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าชุดใหญ่ก็จะให้ผมไปดูให้ไปทำให้แต่ซื้อขายกับผม
high-end <laughs> ครับ อ่าฮะ อืมอืมอืม ครับผม
ชุดระดับเริ่มต้นเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้เห็นผมกับลูกค้าเพราะว่าเขาก็ซื้อกับที่อื่นไม่ค่อยจะมาที่ผมหรอกครับเพราะว่าร้านผมเนี่ยมันมีก็จริงแต่มันไม่ได้มีให้เลือกเยอะ
ครับ อืม ครับ
เขาก็ต้องไปร้านที่มีหลากหลายให้เลือกใช่ไหมครับหมายถึงสินค้าระดับเริ่มต้นระดับกลางอย่างเงี้ยเมื่อเขาเล่นระดับหนึ่งหรือขึ้นไปชุดใหญ่
อืม อืมอืม ครับ
แล้วเขาไปเจอผมในงานนั่นแหละเขาถึงจะรู้ว่าเสียงที่เขาตามหาหรือใครสักคนที่จะทำให้เขาไปสู่
อ่า
จุดที่เขาตามหาอยู่เนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นผมเพราะไปฟังผมในงานโชว์เขารู้สึกประทับใจในเสียงอย่างเงี้ยครับ
ใช่ คุณผู้ชมครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะถ้าดูคลิปนี้แล้วนะ
ครับ
เริ่มต้นก็มาหาคุณหน่อยได้นะ
ครับ
<laughs>
<laughs> ใช่
ไม่มีปัญหาคุณหน่อยก็
ครับ
ให้คำแนะนำเหมือนเราให้ชุด high-end เลย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับผม
ผมจะมีลูกค้าคุยจนถึงตีหนึ่งตีสองทุกวันแต่มีทุกระดับแต่ละแต่ช่วงเวลาจะมีโทรเข้ามามีไลน์เข้ามา
เออ <laughs> ครับ อืม
Facebook เข้ามาผมก็พูดคุยตอบคำถาม
ฮะ ครับ
เขาถามมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่สินค้าที่ผมขายผมก็ให้ความเรียกว่าให้ข้อมูลไปเท่าที่ได้หรือว่าใครขายอยู่เราก็บอกว่าร้านนี้นะให้เบอร์โทรไป
อืม อืม ให้ข้อมูลไปครับ ครับ อืม
ถึงแม้ผมจะไม่ใช่ตัวแทนจำหน่าย
ครับ
ผมก็จะแนะนำให้แบบตามที่เรารับรู้มาทั้งหมดครับ
ครับผม ทีนี้แบรนด์หลักๆอ่ะที่คุณหน่อยเป็น
ครับ
ผู้แทนจำหน่ายจริงๆอะนะจากทางผู้นำเข้าเนี่ยตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ แบรนด์หลักเลย
ครับ
เอามาฝั่งของเป็นผู้นำเข้าเป็นเจ้าก่อนนะ
เป็นเจ้าก่อนฮะ
อย่าง ผู้นำเข้า Deco ใช่ไหมครับ
ครับผม
Deco ก็จะมีลำโพง Wilson
ครับ
มี แอม Nagra ตอนนี้มีแอมของ
อ่า
CS เข้ามาอีกนะครับแล้วก็
ครับผม
VTL นะครับ
VTL ครับ
แล้วก็
Boulder
ใช่ครับ Boulder อย่าง
ครับ
DCS เป็นต้นทางเนี่ยครับ
ครับ อืม
ลำโพงโทเทมก็มีอีกหรือที่ผมกำลังทำตัวเริ่มต้นเลยนะที่กำลังแบบดังเลยก็คือ
โทเทม
Arcam
Arcam ใช่ครับ
ใช่ครับนี่คือฝั่งของที่เป็น Deco
ไดโคครับผม
มาอีกก็เป็น Audio Revolution
ครับ
ก็จะเป็นผู้นำเข้าอย่าง Sonos นะครับ
โซโนต
ตัวที่เราเห็นแล้วก็ลำโพง
ครับ
Rockport นะครับ
ล็อกพอร์ต
แล้วก็จะมี Dann ที่ผมใช้อยู่ที่บ้านนะครับ
แดน อวองการ์ด
ใช่ลำโพง Avantgarde
ครับ
นะครับแล้วก็Discovery Hi-Fi
Discovery Hi-Fi
ผู้ Stenheim นะครับ
Stenheim ครับ
อย่างอันเนี้ย Evo Solo ใช่หรือเป็นVitus
Eversolo ครับผม
นะครับก็หลากหลายนะครับแต่หลักๆผมก็จะทำเป็นตัวลำโพง
Vitus ครับ ครับผม Stenheim
Stenheim เป็นหลักนะแล้วผมก็ใช้อยู่ด้วยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับผมแล้วก็ High End High End Audio
ครับ High End Audio นะครับก็เป็น
ครับ
Accuphase แล้วก็ลำโพง
Accuphase
Diptych
Diptyque ครับผม
ครับ แล้วก็มี ลำโพง Wilson Bennett
Vision Manage
ครับ
ครับผมนะฮะ
แล้วก็มีของ IAV อีกเจ้าหนึ่งฮะ IAV ก็จะเป็นลำโพง
IAV ครับ
Canton
Canton
นะครับแล้วก็เครื่องเล่นEsoteric
ฮะ
Turntable AMG
ครับผม
แอมเป็น Jeff Rowland
อืม
แล้วก็เป็น Karan อย่างเงี้ยครับ
ครับผมและ Living Sound
ครับ Living Sound ก็จะมีแอมที่เป็น Soulution ที่ผมใช้ pre อยู่ที่บ้านแล้วก็จะมีลำโพง
Solution อืมครับ
Magico
อืม
ผมก็โชว์อยู่ข้างล่าง
ครับผม
ครับนี่ของ Living Sound แล้วก็ลำโพง
ก็คือตัว
MNK ครับ
top เนี่ยในเมืองไทยนี่ก็
ครับ ครับ
อยู่ที่คุณหน่อยหมดเลยใช่ไหมฮะถ้าเป็น
ใช่ ครับ
high-end นะครับจริงๆเนี่ยแบรนด์พวกเนี้ยโอเคเขาจะมีตั้งแต่
ครับ
high-end เนาะแต่ว่าอย่าง
ครับ
Arcam เราก็จะมีเริ่มmid-end
ครับ
ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ แล้วมีของ Comfort Sound ผู้นำเข้า
Comfort Sound ด้วย
Comfort Sound ก็ลำโพง ATC นะตอนนี้จับกับ
ATC
Arcam นี่โอ้โห
ครับ
ดังมากคนฟังแล้วคนชอบกันเยอะทีมงานของผมรวมถึงพันธมิตรผมเองเนี่ยก็ประทับใจกันนะครับ
อืม ครับผม อ่าฮะ แล้วก็ยังจะมีตัว Audio Physic
Physic ของ
อ่า
Audio House นะครับ
Audio House ครับผม
ก็หลากหลายนะจริงๆทางของ
อืม
KS เนี่ยผมก็มี Sonus
อ๋อ
หรือ McIntosh พวกนี้ผมก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ครับ
Mac Touch ก็เป็นหาด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุยกับคุณหน่อยก่อนเลย
ครับ
<laughs> นึกถึงแบรนด์ต่างๆพวกเนี้ยนึก
ใช่ถ้าเล่นเครื่องเสียงนี่แบบว่าจะเล่นอะไร <laughs> โทรมาหาผมก่อนได้
ใช่ เออเออ <laughs> ใช่ใช่
มาคุยกันก่อนได้ว่าเล่นตัวไหนดีเริ่มต้นตัวไหนยังไงและที่สำคัญเนี่ยผมมีให้ฟังฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องไปซื้อมาเสียตังค์เล่นก่อนมาหาผมได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อ่า คือ คือเรื่องของการฟังเนี่ย
ครับ
ไว้ใจคุณหน่อยได้นะครับก็อยากฟังตัวไหน
ครับ
ไม่ซื้อไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
ยกมาให้มาฟังก่อนเลยนะฮะ
ใช่ ครับ
ขอบอกมาเลยว่าอยากฟังตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวคุณหน่อยจัดให้
ใช่
ถ้าอยากฟังจริงๆนะครับผมโอเควันนี้มาเมื่อกี้ก็ดูตัวพวกอิเล็กทรอนิกส์เครื่องไปแล้วทีนี้อยากเห็นลำโพงเพราะว่าลำโพงแต่ละตัวที่คุณหน่อยเอามาโชว์เนี่ย
ครับ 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 ครับ
น่าจะต้องเป็นแบบ มันมีจุดเด่นอะไร
ครับ
ในแต่ละตัวเลยนะครับผม
ใช่ใช่ทุกตัวเขาจะมีจุดเด่น
โอเคเราตัวนู้นคือตัวแรกสุด
อันนั้นคือ Audio Physic
ครับผม
Audio Physic เนี่ยเป็นแบรนด์เยอรมันนะครับทำเยอรมันแบรนด์เขาก็คือดีไซน์ที่ดูเรียบหรูง่ายๆนะครับราคาไม่แรง
ฮะ อืม ครับ
ที่สำคัญคือราคาคุณภาพเนี่ย มันเรียกว่ามันดีมากอ่ะมันก็คือคุณภาพมันเกินราคา
ไปด้วยกันได้ ครับอ่าฮะ
นะครับ Audio Physic ก็ตอบโจทย์ได้หลากหลายไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนผมเองที่ซื้อใช้เองผมจะซื้อรุ่นTempo
ครับ
35 ที่อยู่ห้องฟังผมนะครับ
ครับ อืม
ก็เรียกได้ว่าเป็นลำโพงที่ใส่ได้ทุกขนาดห้องจริงๆตั้งแต่ห้องเล็กยันห้องใหญ่เลยครับ
ครับ อืมอืม
นั่นคือ Audio Physic สไตล์เสียงเขาจะแนวแบบ มีความ อิ่มของเนื้อเสียงนะครับความสะอาด
ครับ
detail ดีนะครับโทน balance ก็ดีจะไม่แบบไปโทนนุ่มไปหรือไปโทนสว่างไปไม่ใช่นะจะอยู่กลางๆค่อนข้างดี
อ๋อ คือถ้าใครชอบอะไรที่มันแบบค่าเฉลี่ยกลางๆ
ใช่เนื้อ เสียงดีใช่ครับ
Audio Physics ใช่ไหมฮะ
เป็นการเริ่มต้น high-end ที่จบได้เลยเริ่มแล้วจบเลยเพราะคุณภาพมันดีครับ
อ๋อ ครับ อืม ครับผมถัดมาตัวนี้
ครับถัดมาลำโพงนี้เป็น Canton นะครับ
อันนี้ตัวนี้เป็นเกือบจะ flagship ไหมฮะ
ตัวรอง
ตัวรองครับ
นะครับจริงๆเขาคือ flagship แต่เขาเพิ่งมีรุ่นแต่เพิ่งมีรุ่นใหญ่ออกมาเป็น
flagship ก่อนหน้านั้นใช่ไหมอ๋อ
GS ขึ้นมาตัวใหญ่กว่า
ครับผม
นี่ก็เรียกว่าเป็นคู่แรกของเมืองไทยที่เพิ่งเข้ามานะครับเป็นสีดำ
อ่า อันนี้ก็เยอรมันใช่ไหม
นะครับ
Canton เยอรมันครับ
เยอรมันนี่ทำเยอรมันและนี่เป็นใหม่ล่าสุดทั้ง
ครับ
ทุกอย่างเขาเลยดีไซน์ driver crossover ทุกอย่าง
อืม ก็คือเปลี่ยนใหม่เลยใช่ไหมอ๋อครับ
เอา new เลยครับแล้วเสียงดีมากนะครับเห็นอย่างนี้ราคาก็ไม่แรงนะครับเห็นไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ
ฮะ เออ เออ
<coughs> เนี่ยดูจากเนี้ยนี่คือถูกสุดนะถูกกว่า2ตัวนี้นะครับ
ครับ <laughs> คนนี้เหรอเออ
นี่คือดีมากครับ Canton นี่คือเรียกว่าความคุ้มค่านี่คือต้องยกให้เขาเลยนะครับ
ครับ อืมครับผม
ข้างล่างผมก็มีตัวเล็กอีกนะครับ
ครับ
สไตล์เสียงซีรีส์เนี้ยคือเสียง high-end ขึ้น
อืม
เสียงมีความควบแน่นของเนื้อเสียงเกลี้ยงเกลา
ครับ อืม
สะอาด detail แหลมนี่ละเอียดละออนะครับละเอียดระดับคล้ายๆกับตัว
ขึ้น
Rockport เลยนะ Rockport แหลมเขาจะโดดเด่นมาก
อืมครับ ครับครับ
Canton ตัวนี้มานี่คือแหลมนี่ดีมากพอผมฟังเทียบนี่คือรู้เลยโอ้ยผมเปิดฟังเมื่อวานเนี่ยเสียงมันคล้าย
อืม
Rockport ไว้แหลมอะไรเงี้ยแล้วเนื้อเสียงฐานเสียงเขาดีอิ่มควบแน่น
ทีนี้เนี่ยคนซื้อ ควรจะเป็นใครครับคุณหน่อยเพราะว่าราคามันดูก้ำก้ำกึ่งกึ่งใช่ไหม
ครับ ถ้าคนซื้อตัวเนี้ย
ครับ
<coughs> หนึ่งเลยคุณต้องชอบดีไซน์ความหรูหรา
อืม
ครับคือดูแล้วรู้เลยว่าของแพง
ครับครับ
ดูเรียบหรูดูแพงนี่คือ Canton แต่ราคาไม่แรงนะครับ
ฮะ อืม
แล้วคุณภาพเสียงเขาคือกลางแบบในเรียกว่าใครฟังก็เพราะใครฟังก็ชอบได้
ครับ อืม
เพราะ character เขาจะไม่ได้ เอ็นเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเกินไปครับคือเราจะปรุงให้เป็นแนวสดใส
ครับ อืม
แนวนุ่มนวลแนวดุเข้มข้นคือได้หมดเขาก็ไปได้
ก็คืออยู่ที่เราไป match กับ amp อะไรใช่ไหมฮะครับ
ใช่ใช่ครับ match amp สายทุกอย่างมีผลในการ จูนเสียงออกมาโดยรวม
ครับผมโอเคนั่นคือ Canton
ครับ
Rockport
ครับนี่ต่อมาก็ Rockport
Rockport นี่ภาพนี่คือ high-end อย่างเดียวเลยเนาะ
high-end จ๋านี่คือรุ่นเล็กสุด
เออ เหรอเออ
ล้านกว่าบาทตัวเล็กสุดเขานะครับล้านกว่าบาท
ครับ
ตัวนี้จริงๆนะครับเขาใส่ในห้องได้หลากหลาย
ครับ
นะครับไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ก็ใส่ได้แต่ดู
อืมอืม
body เขาไม่ได้ใหญ่มากแต่ตู้นี้แน่นหนักเสียงนิ่งเสียงนี้คือฟังรู้ว่านี่
ครับ อืม
high-end มากครับคือนิ่งโฟกัสสะอาด
อืม ฮะ
เนื้อเสียงความละเมียดของ detail แหลมคนนี้ดีมากความละเมียดความหรูหรานะเสียงเขาหรูหราครับ
ครับ
มีความอิ่มนุ่มนะครับจะปรุงให้สดก็ได้นะครับจะปรุงให้ออกแนวผู้ดีก็ได้
อืม
แล้วแต่ว่าเราจะให้เป็นแต่โดยสไตล์เขาเนี่ยเขามีความเป็นผู้ดีในตัวค่อนข้างดีเป็นผู้ดีที่ไม่
ครับ
<coughs> ใช่ผู้ดีหน่อมแนมนะเป็นผู้ดีที่มีความอิ่มแน่นเนื้อเสียงดีแต่สุภาพเกลี้ยงเกลาละเอียดละออนี่คือสไตล์เขา
อ่า ครับอืม อืม อันนี้คือตัว Rockport นะ
ใช่ครับ
อันนี้พระเอก
ครับต่อมาก็เป็น
<laughs> อีกหนึ่ง
Stenheim อีกตัวหนึ่ง
เซนไฮม์
Stenheim นี่จะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของตัวเองคือความดิบ
ครับ อืม
ผมใช้คำว่ามันคือความดิบความเป็น
ครับฮะ
สมจริงของเขา
ฮะ
ถ้าเราเข้าไม่ถึงเราจะคิดว่าจัดไปไหม
อ่าใช่ใช่
หรือเสียงมันแบบสดไปไหมแต่ความเป็นจริงคือ
ครับ
<coughs> เขาสามารถเป็นได้ในสิ่งที่เราต้องการนะครับเพราะผมเคยฟังเขาในสไตล์เสียงผู้ดีก็เคยฟัง
อืม
สไตล์เสียงแบบสมจริงก็เคยฟังนะครับแบบดุก็เคยฟังเขาก็เป็นไปได้ในทุกรูปแบบแต่
ครับ
character หลักๆถ้าเราฟังเทียบ3อันเนี้ยเขาจะมี character ความสด
อันเนี้ย จะดิบกว่าเพื่อนหน่อยใช่ไหม
สมจริงดิบกว่าเพื่อนครับคือมันไม่ได้ขัดไม่ได้ปรุงแต่งให้มันเกลี้ยงเกลาอะไรมากมายมันดูแบบดิบแล้วเราสัมผัสได้เลยครับ
อ่าครับ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการอะไรที่มันค่อนข้าง
นี่คือความเป็น Stenheim ครับ
สมจริงสมจัง
ใช่ครับ
นะฮะเน้นก็คือตัวนี้
ดูจากหน้าตาเขาก็รู้ครับเนี่ยหน้าตาเขาก็ดิบๆธรรมดาแบบเรียบแต่หนักมากเนี่ยครับเป็นตู้อลูทั้งหมดของสวิตครับ
ครับ <laughs> อ่าอ่า ครับอืม อืม
นะครับอันนี้ของอเมริกา
อ่าฮะอันนั้นเยอรมันเยอรมันใช่ไหมครับผมนอกจาก
นะครับอันนี้ของเยอรมัน <coughs> ครับ
สามสี่แบรนด์แล้วก็จะมีของวิลสัน
Wilson แล้วก็
นะวิลสันก็
Focal
โฟคอล
นะครับ Magico ถ้าอยู่ข้างล่างที่ผมมี
มาจิโกอืมครับผมที่ข้างล่างใช่ไหม
นะครับ อีกแบรนด์หนึ่งที่ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายก็คือผู้นำเข้าคือ CS Home Media
ครับ
ก็คือ Naim แล้วก็ Focal ที่ไม่ได้พูดไปเมื่อกี้นี้ครับก็เป็นอีกเจ้านึง
เนมโฟคอล ครับผม วิลสันจะเป็นยังไงถ้าเป็นวิลสัน
ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยค่าเฉลี่ยกลางก็คือ
อ่าฮะ
Wilson วิลสันจะค่าเฉลี่ยกลางที่สุด
ครับอืม
ก็คืออยู่ตรงกลางแบบเป๊ะๆเลย
อืมอืม
นะครับ จะไม่ได้ดิบเท่านี้
ครับ
จะไม่ได้อ่อนหวานเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อา
คือ่เขาจะเป็นกลางของเขา นั้นมันไม่เราไม่แปลกใจว่าทำไมวิลสันคนใช้เยอะ
ครับ
เพราะถ้าคุณฟังแล้วบอกว่าเสียงดีง่ายๆเนี่ยวิลสันคุณจะฟังแล้วนี่คือ
ฮะ
high-end เสียงดี
ครับ
นะครับ คุณไม่ต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจกับมัน
อืมอืมอืม
แต่หน้าตาเขาจะเป็นตัวกำหนดคนใช้เพราะคนใช้มี2กลุ่ม
ครับ
กลุ่มที่ชอบและไม่ชอบนะครับกับกลุ่มที่มองแบบก็ธรรมดารับได้อะไรเงี้ยเพราะคนไม่ชอบก็มีจริงๆครับ
ใช่ใช่ เพราะ เพราะวิลสันเนี่ยมันเหมือนจะมีลูกเล่นเยอะใช่ไหม
ครับ
จะมีถ้ารุ่นใหญ่ๆก็จะปรับนะฮะ
ใช่ โอ้ปรับได้เยอะ
time alignment อะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับการเคลื่อนที่ของ driver แหลม driver กลางเพื่อให้มันอยู่ในระดับเดียวกับตัวทุ้มอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้ timing ที่ดีครับ
เพราะฉะนั้นน่ะคนจะซื้อพวกนั้นก็ต้องชอบเล่นใช่ไหมฮะ
ใช่ต้องชอบเล่นด้วย
ชอบ fine-tune อะไรพวกนี้ครับผม
ครับ ครับ ผมเห็นคนเล่นวิลสันมาหลายคนเนี่ย
อือฮะ
ส่วนใหญ่เขาเล่นตัวอื่นมาเยอะ
ครับ
เล่นมาเยอะแล้วเงี้ยสุดท้ายเขาก็มาอยู่ที่วิลสันก็เยอะครับ
อ่า ที่วิลสันอืม
เพราะว่ามันคือค่าเฉลี่ยกลางจริงๆ
ครับผม
ถ้าถามผมมันก็คือค่าเฉลี่ยกลางที่ผมฟังมาแล้วแบบมันได้ทุกอย่างจริงๆครับ
ครับ เรามีวิลสันข้างล่างแล้วมี
มาจิโกะ
มาจิโกะ
มาจิโกะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มี character ของตัวเอง
ครับ
นี่คือถ้าพูดถึงความดุความเข้มข้น
เออ
ความจริงจังเขายกให้เขานะครับ
ครับ
แต่จะจูนให้เป็นผู้ดีก็ทำได้เพราะว่าผมอะเมื่อก่อนไมโกะอยู่บนนี้
อืม ครับ
ผมก็เอามาปรุงด้วยเนี่ยจับกับโซโนสอย่างเงี้ยเป็นผู้ดีได้เลย
อ่าฮะ
ปรุงสายออกมาให้เนียนหน่อยครับ
ครับ
ก็กลายเป็นผู้ดีได้
แต่เป็นเด็กดื้อหน่อยใช่ไหมปราบยาก
ใช่ครับ ปรับยากนิดนึงเขาแบบเฮ้ยผมไม่อยากเป็นแบบนี้จะให้ผมเป็นได้ไงประมาณนี้แต่เขาเป็นได้พอสุดท้ายพอคุยกับเขารู้เรื่องเขาก็เป็นในสิ่งที่เราต้องการได้
ฮะ <laughs> เออ ครับ อืม พอเราจัดการเขาได้ในสิ่งที่เขาจะได้จากมาจิโกะคืออะไรครับ
ใช่ คือ ความลึกของแบบ ดนตรี
อืม
ครับ ความเข้มข้นของแต่ละโน้ต
ครับ
การเข้าไปเจาะเข้าไปถึงแต่ละโน้ตเนี่ย
อืม
มาจิโกะมันจะซ่อนไว้อยู่นะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งถ้าเราผ่านไปไม่ได้เราจะไม่รู้ว่ามันมี detail ที่ซ่อนอยู่ในเพลงเยอะ
อ่า ครับครับ
แต่ถ้าเข้าไปได้เมื่อไหร่เนี่ยไมโกะทำให้รู้ว่านี่คือความสมจริงอีกแบบหนึ่งนะครับจะมีความคล้ายกับตัว
อืม
Stenheim
ครับ
แต่ Stenheim เขาจะใส่ความละเมียดละไมเข้ามากว่า
เข้าไปนะอืม
ตัวมาจิโกะหน่อยครับ
ก็แสดงว่ามาจิโกะจะจริงจังขึ้นไปอีกแล้ว
จริงจังขึ้นไปอีกใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
แต่สามารถเป็นได้ตามที่คนต้องการ
ต้อง
แต่เราต้องปรุงช่วย
ก็คือแนวไหนก็ได้แหละเพียงแต่ว่า
เราก็ปรุงใช่ครับ
จะต้องแบบจัดการให้ได้
จริงๆลำโพงทุกตัวก็เป็นไปได้ทุกแนวนะครับเพียงแต่ว่ามันจะปรุงมากปรุงน้อย
ครับผมอืม
มันเหมือนกับอาหารที่ถ้าเราพูดถึงก๋วยเตี๋ยวนะ
ใช่ อืม
เป็นน้ำซุปลำโพงตัวหนึ่งถ้าเปรียบเสมือนถ้าเป็นน้ำซุปเป็นกลางก็คือวิลสันอย่างเงี้ยใครจะปรุงเป็นรสไหนก็ได้
ครับ อืม ใช่
แต่ถ้าบางเจ้าน้ำซุปอาจจะติดเค็มใช่ไหมมันก็อาจจะต้องปรุงยากหน่อยแต่ก็ต้องเติมเครื่องปรุงให้หนักเข้าไปให้เปรี้ยวให้หวานอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ใช่ ซึ่ง เราจะเจอ ตัวตนที่แท้จริงของ
ครับ
ลำโพงเหล่านี้ได้เนี่ย
ครับ
Life Audio เนี่ย
ใช่
confirm
ใช่ เพราะว่าผมเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
อุปกรณ์ Life Audio พวกสายพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเป็นตัวตนของมัน
ฮะ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเราฟังลำโพงพวกนี้เราจะฟังแล้วว่ามันต่างกันทั้งหมดเลย
ฮะ
มันมีแนวเสียงของมันทั้งหมด
<laughs>
แต่อยู่ที่เราชอบตรงไหนแล้วเราค่อยมาปรุงแต่งได้อีก
คือดูเหมือนดูมันเหมือนจะแบบคล้ายๆแต่จริงๆมัน
ผมมันต่างหมดเลยครับมัน
ต่างเลยใช่ไหม ครับอืม
มีแนวทางของมันชัดเจนเลยครับ
ครับผมอืมแล้วก็ที่สำคัญคือที่เนี่ยเราก็คุณหน่อยก็ทำห้องฟังไว้
ใช่ครับ
ที่รองรับที่จะ
ครับ
เปิดศักยภาพของเขาได้เต็มที่
ใช่ครับ
ไซส์นี่ประมาณเท่าไหร่ห้องฟังที่นี่ครับ
4 คูณ7
โอ้4 คูณ 7
ใช่ครับ
ยาวเลย
ประมาณ 4คูณ7กำลังดี
ดีเลยครับ
ใส่ลำโพงได้หลากหลายครับลำโพงเล็กก็ฟังได้ไซส์นี้ถ้าทำห้องฟังนะครับถ้าทำได้ไซส์นี้นะคุณลงลำโพงได้แทบทั้งหมด
ใช่ฮะ อ่า ใช่ เยี่ยมเลยนะ ใช่
นะครับแทบทั้งหมดแบบจากตัวที่ผมใช้ Stenheim ตัวใหญ่ใช่ไหมก็ลงนี้ได้สบายอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ค่ะ อืม
แล้วลงเล็กแบบ bookshelf ผมเล็กก็ได้เพราะว่า bookshelf เนี่ยผมฟังครั้งแรกผมมาฟังห้องนี้
ครับ อืม
ตัว ATC อย่างเงี้ยครับ
ครับผม ที่นี่เนี่ยคุณหน่อยเปิด วันไหนบ้างครับ
ผมเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์ใช่ไหมฮะ
ครับแต่ถ้านัดวันอาทิตย์ก็ได้ครับเพราะว่าจริงๆผมก็ทำงานทุกวัน
ก็ได้ ครับผม
นะครับแต่วันอาทิตย์จะให้ทีมงานหยุดครับ
ก็คือ ติดต่อมาก่อนนะฮะแล้วก็คือ
ใช่
ส่วนใหญ่แต่ว่า ถ้าจะนัดเจอคุณหน่อยนี่ก็คือต้
ต้องนัดกัน
องจองคิว
ใช่ครับ <laughs> เพราะว่าผมมีคิวงานที่ต้องออกไปบ้านลูกค้าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีแตกต่างกันว่าจะต้องทำนั่นทำนี่อะไรครับเราก็ต้องไปทำให้เขา
<laughs> ต้องจองคิว ครับ อืม ครับใช่ แต่ว่าถ้าอยาก คือในความเห็นของผมนะจะซื้อเครื่องเสียงระดับนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เราควรจะได้ฟังจริงๆ
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะนัดคุณหน่อยยากแต่ให้นัดคุณหน่อยครับเพราะว่ามันคุ้มกับการที่จะรอแล้วก็ที่จะได้มาฟังตัวตนตรงนี้นะ
นัดได้อยู่แล้วครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
คือผมเห็นลำโพงแต่ละคู่นี่ผมแบบ โอ้ยอยากฟังอ่ะเพราะว่ามันจะมีเสน่ห์อะไรของเขาอยู่และลำโพงระดับ
ครับ ใช่ครับ
high-end เนี่ยมันไม่ธรรมดาสักตัวนะ
ใช่ครับ
มันเพราะไม่งั้นเนี่ยเอาง่ายๆว่าเขา ไม่ทำออกมาขายหรอกใช่ไหมแล้วทำออกมาขายก็ต้องมีคนซื้อก็แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นอันนี้คือเสน่ห์ของความเป็น
ครับ ใช่ ใช่
high-end จริงๆนะเล่นเครื่องเสียง
ใช่ครับ
high-end เนี่ยมันจะพ้นจากเรื่องราวอื่นๆใดๆอ่ะ
ครับ
มันเป็นศิลปะ
ใช่ครับ
นะฮะอย่างที่คุณหน่อยบอกอย่างมาจิโก้เนี่ยมันลึกอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ลึกคุณต้องเข้าถึง
มันจะต้องเข้าถึงอะไรยังไงเนี่ย
ถ้าเล่น Magico นะ
ฮะ
ผมฝากเลยว่า amp เนี่ย Soulution เนี่ยคือตัวที่ผมฟังแล้วผมรู้ว่ามันเข้ามากมันทำให้ Magico เนี่ยเผยตัวตนของเสียงออกมาได้ดีมากครับ
เพราะเคยอ่านสัมภาษณ์ของ น่าจะอารันวูฟมั้งครับใช่ไหมที่เป็นดีไซเนอร์เป็นเจ้าของของมาจิโกะครับเขาก็แนะนำ
ครับ ครับ ครับ
Soulution
อืม
ที่ matching กัน
ครับ เพราะผมเคยฟัง Magico เสียงดีครั้งแรกเลยนะที่ประทับใจสมัยนั้น
ฮะ ครับ
Comfort Sound เป็นคนทำตลาด
อืมครับ
เขาก็จับกับ Soulution
ใช่
ครับจับ Magico กับ Soulution
ครับ
และหลังจากนั้นเวลาเราได้ฟังที่ต่างๆที่มันไม่ได้จับกับ Soulution น่ะ
อืม
เรารู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเนื้อแท้ตรงนั้น
ครับ
ในความรู้สึกนะครับ
อ่าฮะ
ก็แปลว่า Soulution มันมีคือ Soulution จริงๆเขาเป็นแบรนด์ที่มีเสียงแบบ detail เล็กน้อยลึกๆเนี่ย
ครับเออ
การแจกแจงเนี่ยเขาเก่งมาก
ครับ
เขาเก่งเพราะว่าอุปกรณ์วงจรต่างๆที่เขาแบบนี้คือโอ้โหเรียกว่าสุดยอดจริงๆครับ
อืม ใช่
จากวัสดุต่างๆที่เขาเลือกใช้อย่างเงี้ยครับ
ครับนะฮะ นี่คุณผู้ชมอันเนี้ยอยากจะฝากไว้เลยนะครับว่าที่ Life Audio Showroom เนี่ยมีเครื่องเสียง High End นะครับไว้ ตอบโจทย์นะฮะไว้ให้ทดลองฟังจริงๆนะฮะคุยกับคุณหน่อยว่าอยากฟังตัวไหน
ครับ ครับ
นะฮะก็นัดกันมาได้
ครับ
อื่นๆใดๆนอกจากเรื่องของพวกนี้คุณหน่อยมี service อะไรอีกอ๋ออย่างเรายังไม่ได้พูดถึงตัว Product ของ Life Audio ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ออกมา นอกจากสายเคเบิลแล้ว
ครับ
ชั้นวางใช่ไหมฮะตัวรองเครื่อง
ครับ ครับเครื่องกรองไฟ
เครื่องกรองไฟใช่ไหมฮะ
ครับ แล้วก็มีพวกขาตั้งลำโพงใช่ครับ
ขาตั้งลำโพงขาตั้งสวยมากเมื่อกี้เพิ่งเห็นขาตั้งสำหรับ
ครับ
bookshelf สวยมากเลยอ่ะ
ครับตัวเล็กแต่ยังมีตัวหนึ่ง
ใช่ไหม
ใหญ่กว่านั้นก็คือดีกว่านั้นอีกเยอะมากครับ
ละ อืม
ผมน่าจะเก็บไว้ที่ห้องเก็บของไปออกงานมาก็ยังไม่ได้ออกมาครับ
ครับ อืม แต่ตัวนั้นก็สวยมากนะที่ตัวที่เห็นที่ห้องฟังคุณหน่อยนะอันนี้สำหรับ
ครับ ครับ
bookshelf นี่แบบ
ใช่ครับ
เลยมันเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นอะไรฮะ
อลูมิเนียมกับทองเหลือง
โอ้ครับ
ครับ สินค้า product ผมจะมีอลูมิเนียมกับทองเหลืองเป็นหลัก
ครับ
คือสองวัสดุนี้มาอยู่รวมกันเนี่ยมันจะทำให้เราได้คุณภาพเสียงที่เป็นกลางค่อนข้างสูง
ก็คือ ความเป็นโลหะของสองชนิดนี้แหละพอมันมาอยู่ด้วยกันมัน
ครับ ครับ มันเกลี่ย tonal balance ได้ดีครับ
อ๋อครับผมเข้าใจละ
หรือทองแดงอีกตัวหนึ่งแต่ทองแดงเนี่ยเขาจะให้ความคมชัดของเสียงที่ดี
ครับ
แต่วัสดุเขาเนี่ยจะแพงมากครับดังนั้นทองแดงผมจะอยู่ในพวกตัวรองรุ่นใหญ่ๆ
อืม อ๋อตัว top top ใช่ไหมฮะตรงนั้นไปนะครับผม
ครับ ใช่ครับ
คุณหน่อยมีอะไรจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับโชว์รูมที่นี่ให้คุณผู้ชมทราบอีก
ครับ คือที่นี่ผมเนี่ยจริงๆไม่ได้มีแค่สินค้าที่เป็นมือหนึ่ง
อ่าโอเค
มือสองผมก็มีเยอะนะครับ
อืม
แต่ว่าเนื่องจากว่าผมเองเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่าย product เยอะผมไม่ค่อยอยากลงสินค้ามือสองเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งมันจะตรงกับ product ที่ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่
<laughs> อ่า
เดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจแบบเอ้ย
ครับ
เนี่ยเอาไรเอายี่ห้อนี้มาขายในมือสองอีกแล้วไม่ดีเหรอทำไมลูกค้าขายออกจริงๆอยากให้เราเข้าใจในเรื่องตรงนี้ว่าการที่เขาขายสินค้าตัวนึงออกมันไม่ใช่มันไม่ดีนะแต่ว่าคนเราเนี่ยชอบเครื่องเสียงเล่นเครื่องเสียงไงมันต้องเปลี่ยน
อืมอืมอืม อืม ครับ <laughs> มันก็จะเปลี่ยนใช่
มันเหมือนรถนั่นแหละถ้ารถไม่ดีเนี่ยก็แปลว่าที่เป็นมือสองอยู่ในตลาดมันไม่ดีอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ฮะ
คือทุกอย่างเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมันเปลี่ยนได้บางอย่างมันเปลี่ยนไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
คือณช่วงเวลาหนึ่งอะอารมณ์เราอะ
ครับ ใช่
ชอบตรงนี้แต่พอเปลี่ยนช่วงเวลา
ใช่ ถึงวันหนึ่งเราก็อยากฟังอีกแบบหนึ่ง
เปลี่ยนแนวเพลงใช่ไหมฮะเราก็ต้องจะลำโพงหรือว่าเครื่องที่มันตอบโจทย์
ครับ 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 ถ้าผมได้ให้ฟังเลยอย่างผมเล่นเนี่ย
ฮะ
ก็เมื่อก่อนผมก็ใช้ Focal นะครับ
ครับอืม
Focal Sopra 2 นะครับแล้วผมก็ขึ้นมาเป็น
ครับ
Wilson
อืม
ครับ Wilson Sasha
นะฮะ
2
ครับ
นะครับแล้วก็มาเป็น ตัว Rockport นะครับ
อืม
Cygnus
ครับ
แล้วก็มาเป็น Stenheim
อ่า
ครับ และระหว่างเนี่ยคือที่ผมเปลี่ยนไม่ใช่มันไม่ดีนะ
ครับ
แต่ว่าทุกอย่างเนี่ย timing เวลาของมันเนี่ยอยู่ว่าเราอยากฟังอยากเล่นตัวไหนเราอยากศึกษาเราอยากจริงจังกับตัวไหนแล้วก็เล่นตัวนั้นใช้ตัวนั้นสักพักหนึ่งลูกค้าเห็นเราเล่นลูกค้าก็อยากได้ซื้อไปแล้วก็ตัวใหม่มาเล่นอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ อืม อ่า ครับ
คือของผมในเวลาผมเล่นตัวไหนลูกค้าก็จะอยากเล่นด้วยเพราะเขารู้สึกว่าเราเล่นมาเยอะเราเล่นเนี้ยต้องมีดีอย่างเงี้ยเขาก็จะซื้อตามพอเราขายออกเราก็หาตัวอื่นมาเล่นเพื่อศึกษาเพื่อเรียนรู้อย่างเงี้ยครับดังนั้นสินค้ามือสองที่ในตลาดเนี่ยไม่ใช่มันไม่ดีนะครับส่วนใหญ่มันเกิดจากเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของการใช้งานของนักเล่นนะครับ
ฮะ ครับ อืมอืม ครับ อืม <laughs> ใช่ แล้ว
หรือ
อืม
มันมีบางตัวที่เป็นตำนานนะครับ
อ่า
บางครั้งเนี่ยอันนี้ผมขอพูดนะ
<laughs>
ตำนานบางตัวเนี่ยตำนานเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันไม่ดีก็มีบางอย่างนะคือคนเนี้ยคน
ครับ อ่า
A ซื้อไปเอ้ยไม่ถูกใจขายออกแต่คน A ก็ต้องบอกว่าดีเพราะอยากขายคน
ดี ครับ
B ซื้อไปไม่ดีก็ขายออกแล้วก็จะเห็นว่าหมุนมันหมุนมันเวียนอย่างเงี้ยบางครั้งมันจะมีแบบนี้อยู่อันนี้เราต้องระวัง
<laughs> เออ พวกเนี้ย
ครับ
มันต้องลองมันถึงจะรู้
ใช่ ใช่
ประมาณนั้นแล้วมันก็จะมีเคสอย่างนี้ไหมครับว่าคุณหน่อยว่าเอ๊ะ บ้านลูกค้าเราแต่ว่ามีลูกค้าอีกคนหนึ่งอ่ะ
ครับ ครับ
บังเอิญดันไปเห็นเครื่องที่บ้านลูกค้าเราตัวเนี้ยอยากได้ตัวนี้แล้วแบบว่าเอ้ยหน่อยมีคุยพี่หน่อยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ มี มีครับ ใช่ใช่ก็มีสอบถามให้ผมคุยให้ว่าเออลูกค้าเขาใช้อยู่เขาอยากเปลี่ยนตัวอื่นไหมเขาอยากขายนี้ออกไหมเนี่ยเขาอยากได้อย่างเงี้ย
อืม อยาก เบื่อหรือยังใช่ไหมฮะ ครับผม
ก็มีครับเคสอย่างนี้เหมือนลำโพงอย่างเงี้ยเขาก็มีทำให้ลูกค้าก็คือเจ้านี้ขายออกให้เจ้านี้แล้วก็ตัวใหม่มาให้อีกเจ้านี้อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม คือเรื่องพวกนี้มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรของที่มันเป็น hobby อะเนาะ
ใช่ครับ
เราก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้มันไม่ได้เรื่องเสียหายอะไร
ก็เหมือนคนเล่นรถแหละครับรถเขาก็มีเปลี่ยนยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้รุ่นนั้นรุ่นนี้เทคโนโลยีเข้ามาความต้องการการอะไรก็ตามที่เราชอบเนี่ยมันไม่อยู่กับที่หรอกมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับ
ครับอืม ใช่ ฮะ อืม ใช่ แล้วก็อีกอันหนึ่งมันก็คือบางรุ่นอ่ะที่มันออกมาใหม่ๆอ่ะมันคือความฝันของเราแต่ณตอนนั้นอ่ะเรายังไม่มีเงินซื้อ
ครับ ครับ ใช่
ใช่ไหมพอเรามีกำลังซื้อปุ๊บอ่ะมันก็อาจจะกลายเป็นมือสองไปแล้วเราก็สามารถซื้อได้นะฮะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
นะตรงนั้นมันก็น่าเล่นหมดเนี่ยเป็น
หลากหลายครับหลากหลายพวกเครื่องเสียงที่เป็นในตลาด
โอ้ย คือแต่ละอันเนี่ยคือแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยที่เห็นเนี่ยแบบ คือเห็นแล้วแบบอยากได้ทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
มันเป็นคนเล่นเครื่องเสียงนะ
ใช่
ก็อยากเล่นของดีๆอ่ะก็อยากจะรู้ว่าเออ Sonos เนี่ย
คนชอบเห็นอะไรก็อยากได้ <chuckles> เออ
มันดียังไงอะไรเงี้ย
ครับ อืมเสียงเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
ใช่อย่าง Soulution เนี่ยโอ้โหแบบ
ครับ
ใฝ่ฝันมาตั้งนานละหรืออย่าง
ใช่ครับ
Magico อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เห็นมาตั้งแต่รุ่น V3
ครับ
อะไรมาแล้วจนมาถึงปัจจุบันที่เป็น
ครับ
ซีรีส์ A ซีรีส์
ใช่ซีรีส์
S แล้ว
M พวกเนี้ยครับขึ้นไปอีก
ใช่ M แล้วใช่ไหมฮะนะมันมีความหลากหลายเยอะแยะหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
นึกถึงอยากจะเอาง่ายว่าได้เครื่องเสียงที่ตรงตอบโจทย์ตัวเองนะฮะบางทีตัวเองยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร
ครับ ใช่
โทรมาหาคุยคุณหน่อยถือว่าเป็นที่ปรึกษานะไม่ได้ว่า
ครับ ใช่ใช่ครับ
เราไม่ได้ค้าขายอะไรเราถือว่าเราปรึกษากันก่อนนะฮะแล้วก็พอใจก็ค่อยว่ากันในเรื่องพวกนี้และที่สำคัญคือคุณหน่อยมีอุปกรณ์มีของเยอะแยะนะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
ให้เล่นมากมายอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราก็รู้อยู่ว่าซื้อเครื่องเสียงอ่ะมันต้องลองฟัง
ใช่
นะและแค่ไม่ใช่ลองฟังประเดี๋ยวประดาวนะ
ครับ
มันต้องลองฟังแบบให้รู้ถึง ตัวตนที่แท้จริงตรงนั้นก่อนคุณหน่อยจะมีอุปกรณ์พวกนี้
ครับ ใช่ครับ
ที่จะถ่ายทอดตรงนี้ให้เราได้
เพราะว่ามีบางทีผมก็ต้องเอาลำโพงเอาเครื่องเอาสายผมไปทิ้งให้ลูกค้าเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเพื่อให้เขาฟังว่าจริงๆเขาชอบมันไหม
อืม ครับอืม อืม
หรือมันมีอะไรที่ฟังแล้วแบบมีจุดด้อยจุดเด่นอะไรที่เขาแบบยังติดยังค้างอยู่ว่าเอออย่างเงี้ยก็ให้เขาศึกษาเรียนรู้กับมันอย่างเงี้ยครับ
ครับ ใช่ เพราะ อีกอย่างหนึ่งเวลาเขาตัดสินใจซื้ออ่ะเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าตัดสินใจพลาดใช่ไหม
ใช่ครับ เขาจะได้มั่นใจว่าสิ่งที่เขาเลือกไปคือสิ่งเขาเนี่ย
ว่า สิ่งที่เขาจ่ายไปใช่ครับนะฮะอันนี้ก็คือแนวคิดหลักๆแล้วก็
ได้ลองแล้วอย่างเงี้ยครับ
ความตั้งใจที่ทางคุณหน่อย
ครับ
Life Audio อยากจะนำเสนอให้กับคนที่ชอบเครื่องเสียงคนที่ชอบฟังเพลงทุกๆคนเลยคุณหน่อยมีอะไรจะฝากสุดท้ายนี้ครับ
ครับ ครับ ก็ฝากถึงร้าน Life Audio เนี่ยนะครับเพราะว่า
ครับ
Life Audio เราก็เป็นทั้งตัวแทนจำหน่ายและทั้งผู้ผลิตสินค้าด้วยนะครับ
อืมฮะ
ก็ง่ายๆ อยากรู้อยากเล่นอยากลองอยากฟังอะไรก็ตามนะครับ
ครับ
ให้ติดต่อมาที่ผมได้เลยผมหาให้ได้ก็จะจัดให้ท่านได้ลองได้ฟังได้อะไรก่อนอยู่แล้วครับ
<chuckles> ครับผม นะครับผม
เรื่องซื้อขายกันเป็นเรื่องสุดท้ายครับผม
ครับผมนะติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่เราให้ไว้นะครับ
ครับ ครับ
ก็คือโชว์รูมอยู่ที่บางละมุงนะฮะแต่
ครับ
คุณผู้ชมสามารถเจอคุณหน่อยได้ทั่วประเทศ
ใช่ได้ทุกที่
<laughs> ไม่
<laughs> ครับ
ดูคลิปนี้แล้วนะ
ครับ
อยู่ที่ไหนไกลๆก็ ไม่ต้องห่วงนะครับโทรหาคุณหน่อยนะฮะนัดหมายกันนะคุณหน่อยยินดีที่จะไป
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ให้คำปรึกษานะหรือว่าเอาเครื่องไปให้ลองฟังได้
ครับ ครับผม
ครับผมโอเคขอบคุณหน่อยมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ขอบคุณครับสวัสดีครับ